อ่า
วันนี้ถือโอกาสนะครับมาเล่นโยคะให้ดูเอ้ยไม่ใช่แล้วเราก็อยู่กับน้องลาบูบูนะครับในคอลเลคชันอะไรครับตัวเล็ก
Lazy Yoga นะครับ
พี่เก
โอ๋้
นี่เห็นนะเฮ้ยน่ารัก
มันคือท่าอะไรอ่ะท่า
มันคือท่าฤาษีดัดตนหรอ
ไม่มีเลย
โว้ทำไมไม่มีท่าล่ะเขาหมั่นมุกหรอ อุ้ย
เห็นแล้ว อุ้ยจริงด้วย
เป็นคอลเลคชันที่ต้องเก็บอีกหนึ่งคอลเลคชัน สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง
สวัสดีครับ
Lek-Toh Moment นะครับแล้ววันนี้ก็อยู่กันในคลิป
อือหือ
unbox อีกแล้ว
เฮ้ย
ทุกคนเห็นอยู่แล้วว่าเราจะ unbox อะไรจริงๆก็น้องออกมานานมากแล้วใช่ไหมแต่เราก็
อืม อืมใช่
ยังไม่มีเวลามา unbox ให้วันนี้ถือโอกาสนะครับมาเล่นโยคะให้ดูเอ้ยไม่ใช่
อ่า ไม่ใช่
แล้วเราก็อยู่กับน้องลาบูบูนะครับในคอลเลคชันอะไรครับตัวเล็ก
Lazy Yoga นะครับ
คือน้องโยคะโยกังโยใจนั่นเอง
โยคะด้วย
นะครับโยคะ
<laughs>
ยุคไหนเนี่ยโอ้ยรู้จักในยุคไหน
อุ้ยรู้เลย อุ้ย
จะบอกคอนี้มันแบบแอบสีพาสเทลน่ารักน่ารักอยู่นะ
อ่า
อันนี้เหมือนตัวเล็กอยู่นะเนี่ย
ตัวไหนครับ
สีฟ้าฟ้าเนี่ย
เอาสีฟ้า
ใช่
ให้ขา
ฮะ
แต่เขาทำไม่ได้นะเราทำได้
แหกขาเดี๋ยวให้ฟิล์มแหกขาให้ดู
โอ้
นะครับให้แหก180เลยอย่างนี้คือจะได้รู้ไปเลยว่าระหว่างฟิล์มกับลาบูอันไหนแหกเก่งกว่ากันนะ
โห ยอมให้น้องลาบูบูเลย
อ่ะ อย่ารีรอเลยงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าแต่
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราก่อนนะคร
คัรับกดแล้วก็ไปกันเล
บ ครับ
ยอ่ะ
ไป
คลิปเราอ่ะไม่ค่อยเว่นเวอร์นะหมายถึงว่าเราก็แบบอาจจะพูดน้อยนิดน
อืมึเราขี้อายเขินอาย
ง เราขี้อายคือแบบเราก็อยากจะคุยกับคนดูเยอะๆแต่ไม่รู้จะคุยอะไร
อื
อ่ะ
ม
ก็เลยแบบรีบๆ unbox ให้ทุกคนดูเลยเพราะว่าบางคนก็แบบอยากดูแล้วอะไรเงี้ยแบบพูดเยอะไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อแบบแกะได้แล้วอะไรเงี้ยเหรอเออ
อะไรอย่างเงี้ย
คลิปที่แล้วเนี่ยที่เราไป Pop Mart สยามสแควร์
สาขาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอะนะ
ใช่แล้วก็มีคนแซวมาเยอะว่าเราแบบเหมือนไปคุมคอนเซปต์โซเอาให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
เอ้า ก็ Pop Mart ไทยเขาคอนเซปต์โซเอา
เออ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ไหมไม่รู้
ใครไม่เห็นด้วยก็พูดเด้อ
เออ
เพราะว่าเราไปแต่ละทีก็โซเอาโซเอาโซเอาจ้า
ใช่ หลังจากคลิปนี้โดนบินนะ
เดี๋ยวบินเดี๋ยวบินเดี๋ยว
โอเค นี
นี่มีให้ทุกคนดูอยู่ว่ามีตัวอะไรบ้างมีโรคกี่ตัวแล้วตัวเล็ก
่ มีทั้งหมด10ตัวครับของนี้
10 ตัวเป็นคอลเลคชันที่ต้องเก็บอีกหนึ่งคอลเลคชัน
อ่าเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือเรายังไม่เคยมีลาบูบูยกบล็อกเลยใช่เรายังไม่มี
ใช่ไหม จริงเหรอแต่เราแบบซื้อจุ่มจุ่มจุ่มมาจนเต็มตู้แล้วนะ
เออก็น่าจะได้หลายคออยู่
โอ้แต่เราไม่เคยมียกบล็อกแต่บล็อกเนี้ยเป็นบล็อกแรกที่เรายกบล็อกมา
ใช่ครับ
นะครับป่ะ
อ่ะตัวโตอยากได้ตัวไหนดูกัน
อ่ะ เขาอยากได้น้องม่วง
อ่ะน้องตัวม่วง
น้องม่วงอุ้ยน้องม่วงมี2ตัวทำไงดีอ่ะอยากได้น้องม่วงยืดขาเนี่ยน้องม่วงตัวนี้
เอาน้องม่วงยืดขา
น้องม่วงยืดขา
อ่า
ตัวเล็กล่ะ
ของตัวเล็กอ่ะแน่นอน
สีฟ้า
สีฟ้าแหกขา
แต่สีฟ้าแหกขามีอ๋อมีตัวเดียวแล้วก็มีสี
มีตัวเดียว
อุ้ยมีฟ้าแหกขาแล้วก็มีฟ้ายืดขาด้วยนะ
ใช่
เอาเลย
ปะเขาก่อนไหม
ใช่ Lady first
โอเค อะไร โอเค อ่ะตรงนี้ ชอบตรงกลางอ่ะชอบจกไส้จกพุง
เราก็ใกล้ๆกันไปเลยเดี๋ยวขออนุญาตไว้ข้างๆก่อนนะครับ
อ๋อ ครับ
ตึงๆ เดี๋ยวนะหารูไม่เจออ่ะไม่ได้แกะนาน unbox นานอุ้ยแต่คอนี้รูดปื๊ดรูดปื๊ดเลยนะ
ปื๊ดข้างบน ไหนไหนอ้าว ไหน
ก็รูดทางนี้สิครับ
อ๋อเอาทางนี้มันหน้ามันจะสวยหรอ
อ้าวรูดมาทางหน้าแล้วไม่ทันแล้วรูดมาทางหน้าแล้ว
เออว่าทำไมเราไม่ปื๊ดกับเขาอ่ะเออ
ว่าทำไมมันรูดปืนรูดปืนวะ ไม่เป็นไรหรอกมันขาดแล้วแหละช่างมันเถอะ อุ้ย
ตัวเองบอกอุ้ยบอก
อะไรกลมๆมาอะไรกลมๆมา
เกือบ ไม่รู้อ่ะแอคมันเดายากมากเลยอ่ะ
อุ้ยเขามี รู้แล้วอะไรกลม
อ่า
ๆเขียวเหนียวซับมันเลยโอ้โหเห็นหูมาแล้ว
โอเค
หนึ่ง ดึงอ่ะทำท่าสิ ไม่ใช่ นี่เห็นไหมนี่เขาเล่นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรบอลเหรอเขาเรียกว่าอะไรนะจิมบอลอย่างนี้หรือเปล่าเหมือนฟิตเนสอะใช่ป่ะ
บอล บอลอ๋อ ใช่แต่ลูกเล็กไปหรือเปล่า
ฮะลูกเล็กนี่เขามีฐานนะนี่
อ๋อลูก
เขามีการ์ดก่อนให้ดูการ์ดก่อนคือน้องอะไรอุ้ยการ์ดเขาเป็นแบบเนี้ย เนี่ย
โอ้ยเป็น pop-up ป๊อปใจ
มันขาดหรือเปล่าไม่อุ้ยมัน
ไม่ใช่มันเป็น pop-up ตั้งได้เหรอ
เป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่มันเป็น pop-up ตั้งได้
นี่แบบนี้ทุกคน
อุ้ยเก
โอ๋้นี่เห็นนะเฮ้ยน่ารัก
สายของฟิล์มนะครับเป็นตัวจริงๆอันเนี้ยมันน่าจะแบบเอาไว้รูดข้างหน้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ
แบบเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนที่แบบไถข้างหน้าไถแบบไถไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ที่ผู้ชายทำเยอะๆแล้วมีซิกแพคอะแต่น้องเหมือนแบบน้องอันนี้เอาน้องเหยียบเอา
ผู้ชายขึ้นขึ้นลงลงอ่ะแล้วมันก็จะมีซิกแพคอะไรแบบนั้น
เออรูดหน้ารูดหลังไม่ใช่เออนี่มันมีล้อด้วยรูดได้เนี่ย
ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง มันมีเนาะ มันไม่ใช่มันให้เขาห้ามเล่นเหมือนนั้นนี่มีฐานก่อน
อ๋อโอเคโอเค
นี่มีฐานแล้วก็เฮ้ยมันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นแบบ pop-up หรอแล้วมันตั้งยังไงอ่ะแล้วมันต้องกินพื้นที่เข้าไปอีกนะเนี่ยสรุปได้สองตัวเหรออย่างนี้หรอ
เออ ตัวตายตัวแทน
ได้สองตัวอย่างนี้หรอได้อย่างนี้หรอ
เออ แล้วอันนี้ของฟิล์มก็มีฐานด้วยฐานมีนาฬิกาจับเวลาเห็นปะ เนี่ย ใช่จะเป็นอย่างนี้แหละ
มาพร้อมออกกำลังกายจ้า
ใช่ นี่
เสียบเข้าไปเสียบแต่มันมีต้องเสียบไหมหรือว่ามัน
ไม่แค่หลุด
อ๋อมันไม่มีล็อกใช่ไหม
เฉย ไม่มีหรอกครับ
อ๋อมันรูดอย่างนี้เลยเหรออ๋อมันเป็นอย่างนี้
เออ อุ้ยการ์ดก็เป็นแนวตั้งนอนเหมือนกันนะเนี่ย
พับให้ดู
น
แล้วอย่างนี้ก็กินพื้นที่เข้าไปอ
ี่ จริงไม่รู้จะยังไงเลย
ีก จะไปไว้ในตู้ไหนก้อน
อุ้ยน่ารักอ่ะแล้วตัวมันเป็นแบบกำมะหยี่อ่ะเนาะ
โอ้ใช่น่ารักอะ
เออ detail ดี
มาไปีตัวถัดไปกันเลยเขียวเหนียวซับกับชมพูชมใจเอ้ยใจตรงกัน
detail ด ไป ชมใจ อยู่แล้วไป
ของเขาก่อน
ครับ ของเขาล่ะ
ของเขาเดี๋ยวเขาเลือกให้
มันก็นั่นแหละตามนั้น Secret หน่อยอยากได้ secret กับเขาบ้าง
Secret คือทำอะไรนะอ๋อโยคะที่แบบเป็นยืนใช่ไหมยืนมือเดียว่ไอ้ยืนขาเดียวอะนะ
secret คือ ใช
ยืนปะล่ะเฮ้ย
ก็คือตอนนี้ไม่เอาตัวที่อยากได้แล้วเอา secret
เอา secret เฮ้ย
โหยืนของเขายืนเอาไง
ไม่รู้เลยอันเนี้ยเอาจริง
จริง
ดูสีก่อนทุกคนดูป่ะทุกคนดูสี
อ่ะ
สีแรก อ่ะเห็นแล้วสีชมพูชมใจ
เห็นหมดแล้ว ไปเร็วอ้าว
อะไรอ่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลย
อุ้ย
อุ้ยของตัวก็น่ารัก
อันนี้มีผีเสื้อด้วยเห็นไหมดูตรงมือหนึ่ง มีผีเสื้อด้วยเห็นปะ
โอ้ย มันคือท่าอะไรอ่ะท่า
มันคือถ้าฤาษีดัดตนหรอ <laughs> อันนี้ก็ดัดไปแล้วตึงตึงทั้งตัวแล้วหูนะครับ
งง เออ นี่ไง
<laughs> หูก็ตึง
อันนี้น้องนั่งสมาธินะครับเหมือนเข้าฌานปะ
เฮ้ยแต่น้องน่ารักอยู่นะไอตัวนั้นนะตัว
เออน่ารักมากมี
เล็กได้อะ
น้ำมูกด้วยเห็นปะแล้วก็มีก้อนเมฆอ่ะตัวเนี่ย อยู่ข้างล่างนะฮะ
ฤาษีดัดตนปะฤาษีดัดตน ตัวใหญ่อยู่นะคอเนี้ยเอาจริงๆ
ใช่
พอเราได้ตัวใหญ่มาก็เป็นปัญหาแหละเพราะเราต้องหา
หาตู้ที่เหมาะกับน้อง
ตู้ที่ใหญ่ นี่อ่ะน้อง confidential ก็ไม่ใช่ confident
Sexy confidence ไม่ใช่
สี confident ทุกคนรู้ป่ะเนี่ยจริงๆอะฟิล์มมันร้องเพลงนะมีช่วงหนึ่งฟิล์มร้องท่อนเนี้ยประมาณล้านรอบจนโจถามว่าเพลงอะไร
เพลงอะไร
ไอ้ร้องใหม่สิ
Sexy confidence
ทุกคนรู้ไหมซึ่งโจไม่รู้เลยว่าเพลงอะไรจนต้องก็แบบไปถามพี่ว่าร้องเพลงอะไร
โอ
อ่ะไหนใค้รรู้บอกสิอ่ะไหนใครรู้
สงสาร สงสารเจ้าของเพลงเลย
ไหนใครรู้เม้นมาหน่อยสิอยากรู้ว่าทุกคนจะรู้ไหม
เออไม่บอกแล้วกันเนาะ
ทุกคนจะรู้ไหม
อ๋อนี่อันนี้การ์ดของน้องเป็นสีม่วงอ่อนอุ้ยจริงๆน้องไม่ใช่เฉดเดียวกันนะเห็นปะ มันจะมีความแบบใช่
อันนี้มันชมพูแต่อันนี้ชมพู
ชมพูแบบโอโรส
จริงๆมันจะเหมือนส้มโอรสแล้วนะมันไม่ใช่ชมพูนะอันเนี้ยเอาจริงๆอันจะแต่งให้ชมพูแต่ไม่มีฐานเหรอเนี่ยตัวเนี้ย
ใช่ เออ ไม่มีอะไรเลย
จริงเหรอ
ใช่เนี่ยแค่นี้เลย
โอ้ทำไมไม่มีฐานล่ะเขาหมั่นงกเหรอ เขาหมั่นงกเหรอ
ใช่
ตัวเล็กเอาตัวไหนอ่ะ
เอาตรงกลางครับชอบจกไส้
ชอบตรงกลางชอบก้อยตรงกลางจกไส้ดึงดึงเลย
ใช่ ใช่ เอาเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
สาแก่ใจยีช้อยนะ
เอา ไม่ขาดไม่หมด
คุณดึงยังไงให้มันขาดไม่หมดนะครับ
ก็ดึงไม่เป็นอ่ะ
คุณอยู่ในวงการนี้มาเป็นปีแล้วนะคุณยังดึงไม่รอดอีกเหรอ
โอ้จริง
อุ้ยอุ้ย
เห็นแล้ว
อุ้ย แม่ไม่ใช่ secret ละแต่ไม่รู้อะไร
อุ้ยจริงด้วย เฮ้ยขอดูของเขาหน่อย อุ้ยอ้าว
ตกใจทำไม
คนละฝา
คนละฟ้านั้นฟ้าดัดขายืดยืดนี่อันนี้น้องม่วงน้องม่วง
ดวงใจเออน้องทำอะไรอ่ะ
นี่อุ้ย จิ้มนก
จิ้มนก จิ้มนกทำไม
ไม่รู้เอ๊ะทำไมอันนี้เขามีแบบอันนี้มากันด้วยอ่ะงง
มันน่าจะมี action เยอะ
อ๋อตกใจหาฐานไม่เจอฐานอยู่นี่ นี่ เอาดิเอาดิแล้วตัวเนี้ยจะวางยังไงก่อน
จริง
แนวนอนเอาไปเนี่ยเอาที่มันจิ้มหัวกันนี่อีนี่ จิ้มหัวกับน้องคนนี้เนี่ยหัวทิ่มกันแล้วเนี่ยจะวางยังไงอ่ะของจริง
อ่าโชว์กราฟหน่อยโชว์กราฟหน่อย
โจกัส น้องกาน้องจิ้มนก
จิ้มนกทำไมต้องจิ้มนก
น้องจิ้มนก ไม่รู้
เหมือนอ๋อไม่ใช่เออ
ไม่เหมือนประมาณว่าอยู่นิ่งๆจนแบบว่าเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรมีสมาธิจนนกเกาะได้เคยดูหนังจีนกำลังภายในแบบว่าอยู่นิ่งๆนั่งสมาธิแล้วก็แบบแมลงมาเกาะนู่นนี่เกาะอะไรอย่างเงี้ย
นกเกาะได้ อืมงั้นนี่ไม่น่าจะโยคะแล้วนะน่าจะกังฟูแหละ
แบบว่านั่งนิ่งๆนั่งอยู่บนแท่นไม้ไม่ไหวตริงอะไรอย่างงี้
เออ นี่น้องของฟิล์มนะครับตัวยืดเส้นยืดสายโอ้โห ยืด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 อืดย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 ืด
ยืดอีกนิดเดียวคือกระดูกหัก
จริงอันนี้ก็ฐานนะครับฐานสีชมพูชมใจงง
ฐานไม่ได้เข้ากันเลย
ฐานงงมากน่าจะแรนดอมเอาแหละดูนี่
งงไหม
จริงแล้วก็อันนี้การ์ดของน้อง
แต่การน่ารักอยู่นะเนี่ย
สีฟ้าสี
การน่ารัก
ท่านี้เขาทำไม่ได้นะ
ทำไม
ขาเขา
ท่าเนี้ยทำได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าคนที่เขาไม่ตึงอ่ะขามันจะยืดไปสุดถูกไหมแต่ท่าเนี้ยเนี่ยน้องงอขาโอ้สบายจ้า
ใช่ คือน้องโกงใช่
ใช่น้องโกงสบายจ้านี่
ตรงเนี้ย
มันโกน้องโกงเห็นไหมคือถ้าแบบถ้าคนยืดจริงๆอ่ะมันจะยืดแบบขาตึงใช่ป่ะแต่เรา
เออ
ยืดไม่ได้เราทำแบบน้องได้
อ่า
นะเพราะเราตัวตึง
ตัวตึง
นะครับเป็นตัวตึง ตึงตึง
<laughs> โอเค
ให้แล้วกัน
อืม อันนี้คือปล่อยจอยแล้วเนาะ
นะจ๊ะ ปล่อยจอยแล้วไม่หวังแล้ว secret ไม่คาดหวัง ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวัง
นะจ๊ะ น้องม่วงหรือเปล่าน้องม่วงเขาอีกตัวเปล่า
มองเปล่าฟ้าเปล่าของเขาอ่ะ
เดี๋ยวนะชมพูเยอะไปปะ
เออ
ชมพูเยอะไปปะ
ชมพูสาบแหละ
ชมพูเยอะชมพูเยอะปะทำไมดูน้องเขาทำสบายอยู่นะน้องเขาทำสบายอยู่นะนี่
อุ้ย
นะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือแบบถ้ายืดแบบเนี้ยถ้ายืดอย่างเงี้ย
มือเดียวเหรอ
แบบนั้นนะ
อ๋อ
ถ้ายืดแบบนั้นนะ
เฮ้ยแต่สีอ่ะคล้ายๆมากก็ลงเหมือนกันนะแต่ละตัวแต่ละน้องอ่ะ ใช่ไหม
ก็จริง ยืดเงี้ยเนี่ยถ้ายืดเห็นปะ นี่
อืม
การ์ด ดูน้องยืดแบบว่าเหงื่อไม่แตกเลยเนาะน้องยืดแบบยิ้มไป
เก่งจัง
lazy มากๆนะจ๊ะ
อุ้ยโอ้
อุ้ย
สีขาว
สีขาว
ดู
ต่อยตีนเหยียบหน้าแล้วเนี่ย
นี่สีขาวนะครับแล้วก็มาพร้อมกับอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะมันคืออะไร
มันคืออะไรลูกบอลเหรอ
มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ
ใช่ใช่มันคือลูกบอลเหมือนยิมบอลอ่ะ
อ๋อมันท่ามันอย่างนี้
ใช่แต่อ๋อ <laughs> นอนอย่างนี้เหรอ
มันอย่างนี้มันต้องอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหมดัดใช่ไหม
อ๋อ อ่าใช่ใช่ใช่เหมือนนอน
นี่น้องอยู่อย่างนี้ไม่ใช่น้องอยู่อย่างนี้แต่จ้าน้องอยู่อย่างนี้จ้า
อ๋อ ว่าอยู่ใครมันจะทำท่านั้นเนาะ
ท่าฤาษีดัดตนเอ็นหลังแบบเป็นออฟฟิศซินโดรม
อุ้ยแต่น้องสีนี้แปลกดีอ่ะเป็นสีแบบช็อกโกแลต
สีแบบสีขุ่นๆขาวๆอ่ะ
ใช่
อ่ะมาถึงกล่องสุดท้ายจุ่มสุดท้ายกันเรากันแหละ
อ่ะ
จะเหลือตัวอะไรบ้างนะเดี๋ยวนะ
เหลือตัวที่เขาอยากได้กับตัวที่ตัวโตอยากได้
วิ อ่ะ
หรือของเขากับของตัวเองอ่ะสักคน
เหลืออ่ะดูซิว่าโจจะได้น้องม่วงไหมกับ
ใช่
ทีมจะได้น้องฟ้าไหมนะครับฟ้ารักพ่อนะ
ใช่
เดี๋ยวหยิบให้ มาจ้ะ
พร้อมกันเลยเปล่าพร้อมเปล่าพร้อมกันเลย
พร้อมเลยไม่กลัวไม่ต้องจับด้วยนะไม่จับด้วย
อะไรนะไม่จับแล้วจะออกมาได้ไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบไม่เขาเรียกอะไรไม่แบบไม่อย่างเงี้ยไม่อย่างเงี้ย
ไม่ดู
แต่ก็รู้แล้วแหละไม่อย่างเงี้ยไม่อย่างเงี้ยก็รู้แล้วมันบานแต่ว่ามันใหญ่เลยวะ
<laughs>
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม อุ้ยอะไรอ่ะ
ถือว่าประสบความสำเร็จเพราะว่าเราได้ตัวที่เรา
ได้ตัวที่อยากได้ของกันและกัน
ได้แต่ถึงจะเป็นตัวสุดท้ายก็ตาม
ใช่ครับ
นะจ๊ะ ไม่ต้องมีฐานแล้วแหละมาฐานใหญ่ขนาดนี้เห็นไหมแล้วคือเขาก็แบบว่าเล่นโยคะไปด้วยจิบชาไปด้วยสบายขนาดไหน
สบายมากชีวิตนี้
โหไม่มีใครสบายเท่าหล่อนแล้วจ้าลาบูบู
นี่นะครับ นะเป็นท่ายากมากที่เราไม่สามารถทำได้แต่น้องทำได้นะครับ
เออ
<laughs> นี่
กลางครับ
ต้องซื้อตู้เพิ่มแล้วล่ะเอาดีๆไม่น่าพอ
แล้วตัวใหญ่มากงง
ใช่ นี่การ์ดของน้องสีมิ้นท์นะฮะนี่สีเหมือนลาบูบูเวอร์2ครับ
ไหนลาบูบูสองอ๋อตัว
สีมิ้นท์
จะสีสวยอยู่นะเนี่ย
ใช่สี
โอเค เป็นยังไงกันบ้างกับ unbox ลาบูบู lazy เลยนะโยคะ
เลซี่โยคะ
lazy จริงๆ lazy ที่จริงใจนะครับ
ใช่ไม่โกงนะฮะ
อย่างตัวนี้โอ้จิบชาไปด้วยนะครับอย่างตัวนี้อ้าวตัวนี้ยังถือว่ายืดได้อยู่นะตัวนี้ขี้โกงนะมือไม่ถึง นะครับอันนี้ก็ไม่ทำอะไรอันนี้ก็เอ้ยอันนี้ได้อยู่อันนี้ถือว่าเป็นโยคะที่จริงใจนะจ๊ะ
นิ้วเกือบถึง
อันนี้ก็ยังเป็นโยคะที่จริงใจอยู่ ถึงมือจะแตะขาไม่ได้ก็ตามก็ยังเป็นได้แต่อันนี้ก็คือ
อันนี้คือผิดงง
อันนี้เหมือนเล่นอันนี้เหมือนเล่นแต่อันนี้เหมือนหลับ
อันนี้
นะจ๊ะให้เหมือนหลับนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือยืดเหมือนกันยืดเหมือนโจเลยเพราะว่าขาไม่ตึงนะจ๊ะแล้วก็อันนี้คือนอนเล่นนี่แล้วก็อันนี้คืออะไร
คือแหก
อันนี้ก็ได้อยู่นะเพราะว่า
แหวก
ก้นลอยนะถือว่า
เก่งทำได้
ทำได้อยู่นะ
ตัวเนี้ยน้องตัวเนี้ยตาเหมือนตัวโตตอนช่วงนี้เลย ตา
มึน ไม่หมดละ
<laughs> เออ โอเคครับก็ใครอยากได้คอนี้นะครับก็ที่ Pop Mart มีขายแล้วนะครับ
มีเลยใช่ไหมไม่โซเอาเนาะ
ไม่โซเอาแล้วนะฮะ
ไม่ตรงคอนเซ็ปต์ใช่ไหม
อ๋อไม่ครับอันนี้ก็คือน้องมีขายทั้งในออนไลน์แล้วก็ร้านแล้วนะฮะไม่มีคอนเซ็ปต์โซเอาแล้วหรือเปล่า
โอ้ ไม่รู้ต้องไปดูแล้วแต่ช่วงๆและหลินหุยอุ้ยไม่ใช่จะแบบ
ต้องไปดู นะครับ เยอะขึ้นแล้วไง
มาขึ้นแล้วอะไรกับน้องมากหรือเปล่าเนี่ยโอ้ สงสารน้องเลยแค่ทำโทษให้ไปทำท่าน้องเลยจริงๆใครอยากเห็น
ย
Film's ทำท่านี้มั้ง
อมให้เลยยอม
ใครอยากเห็น Film's ทำท่านี้เม้นมา
อย่า
เดี๋ยวจดถ่ายคลิปให้
ไม่เอา
อยากดู
<laughs> คือสนองนี้ตัวเองมากก็
อยากดู นะจ๊ะ
<laughs> ครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับ
ครับสำหรับคลิปถัดไปเราจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวไปออกเดทที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันได้ดีสำหรับวันนี้ไปหากล่องก่อนนะจ๊ะเพราะว่านอกจากท่ายากแล้วยังหากล่องยากด้วย
จ้า ฮะ
นะจ๊ะไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย
พอเนี้ยเขาชื่อว่า lazy yoga ไงมันก็คือแบบ
โยคะไม่สุดเงี้ยหรอ
ความขี้เกียจอ่ะเออโยคะไม่สุดอะไรอย่างเงี้ย
โยคะไม่สุดเงี้ยหรอ ไม่สุดจริงๆเหรอดูจากน้องคนนี้ไม่สุดจริงๆเหรอ นี่อันนี้ไม่สุดยังได้อยู่นะเพราะว่านี่สังเกตไหมไม่สุดเพราะอะไรเพราะว่า
เออ
มือไม่ถึงพื้น
มือไม่ถึงใช่นั่นแหละ
อันนี้ถึงกว่าเลยนั่งเฉยๆนี่นั่งเฉยๆถึงกว่า
เออ หลับหรือเปล่าอ่ะดีๆ <laughs> เราก็ไปรอน้อง
ไป อย่าไปล้ออย่าไปบูบี้น้องเราก็ทำไม่ถึงเหมือนกัน
<laughs>